สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ทุกคนกลับมาพบกับการเรียนออนไลน์กันอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้เป็นวันที่ 30 สิงหาคม เรื่องที่นักเรียนชั้นป .5 จะเรียนในสัปดาห์นี้คือเรื่องคำเชื่อมนะคะคำเชื่อมหรือที่เรารู้จักกันในหลักภาษาว่าสันธานนะคะ จะทำหน้าที่เชื่อมคำเชื่อมประโยคนะคะคำที่เราใช้เชื่อมก็ได้แก่คำว่า และ หรือ กว่า ก็ เพราะ จึง นะคะ อันนี้คือคำที่ใช้เชื่อม นักเรียนจะศึกษารายละเอียดได้จากคลิปที่ครูส่งให้เรียนนะคะ เรียนรู้ให้เข้าใจนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดในเรื่องของคำเชื่อมในเล่มสีชมพูนะคะ หลังจากนั้นในตอนบ่ายเป็นชั่วโมงการอ่านนะคะ ชั่วโมงการอ่านให้นักเรียนเปิดจากด้านหลังมานะคะ เปิดจากด้านหลังมา จะเจอเรื่องการอ่านจับใจความเรื่องคุณพ่อยอดนักวิ่งนะคะ จะอยู่ในราวหน้าที่ 7 นับจากด้านหลังมาเป็นหน้าที่ 7 นะคะ เรื่องคุณพ่อยอดนักวิ่ง ให้นักเรียนอ่านจับใจความเรื่องคุณพ่อยอดนักวิ่ง แล้วตอบคำถามให้ครู 5 ข้อ นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ป .5 ก็ไม่ต้องอ่านคลิปอัดเสียงให้ครู เนื่องจากงานที่นักเรียนต้องทำนั้นละเอียดพอสมควร งานของป .5 วันนี้นะคะ จึงมีอยู่ด้วยกัน 2 อย่างนะคะ อย่างที่ 1ทำแบบฝึกหัดคำเชื่อม เรียนคลิปให้เข้าใจทำแบบฝึกหัดคำเชื่อมนะคะ ซึ่งไม่ยากเลยแบบฝึกหัดคำเชื่อมเนี่ยเขียนนิดเดียวนะคะ แล้วเปิดมานับจากด้านหลังมาเป็นหน้าที่ 7 เราจะอ่านเรื่องคุณพ่อยอดนักวิ่ง แล้วนักเรียนต้องตอบคำถามเรื่องคุณพ่อยอดนักวิ่งด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อ ซึ่งละเอียดนะคะ อ่านเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้ครูนะคะ ลงชื่อเข้าเรียนถ่ายรูปส่งให้ครูนะคะ ให้ครบทั้งสองหน้านะคะ ในเดือนกันยายนนี้เราจะเรียนกันเป็นเดือนสุดท้ายแล้วของภาคเรียนที่1นะคะ ให้นักเรียนทุกคนส่งงานให้ครบ นะคะ ลงชื่อเข้าเรียนส่งงานให้ครบก็จะได้เกรดนะคะ ครูก็จะตรวจงานไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนนะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน2เรื่องนะคะ สวัสดีค่ะ
คำเชื่อม สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เรามารู้จักกับคำเชื่อมกันบ้างนะครับ สงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าคำเชื่อมคืออะไร ถ้าอย่างนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ หลังจากที่เลิกเรียนแล้ว ปุ๊กก็เดินออกมานั่งที่โต๊ะม้าหินหน้าโรงเรียน
ปุ๊กกำลังทำอะไรอยู่ ยังไม่กลับบ้านอีก เรากำลังทบทวนเรื่องคำเชื่อมอยู่อ่ะ คำเชื่อมคืออะไร คำเชื่อมก็คือคำที่ใช้เชื่อมคำวลี ประโยค ข้อความเข้าด้วยกันจ้า แล้วคำเชื่อมเนี่ย มีคำว่าอะไรบ้าง ก็อย่างคำว่าและ แต่ หรือ เลย จึง ดังนั้นจึง พอ ก็ และคำว่า ถ้า ก็ จ้า รู้จักคำเชื่อมแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าเราจะเอามาแต่งเป็นประโยคยังไง ปุ๊กยกตัวอย่างให้ดูหน่อยสิ ได้สิ ก็อย่างเช่น วินและเพื่อนๆ นั่งคุยกันที่ต้นไม้ใหญ่หน้าตึก ในประโยคนี้มีคำว่าและเป็นคำเชื่อมคำ ซึ่งจะเชื่อมคำว่าวินกับคำว่าเพื่อน ประโยคต่อมาคือเพื่อนๆบางคนยอมวินเพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ในประโยคนี้มีคำว่าหรือเป็นคำเชื่อมวลี ซึ่งจะเชื่อมคำว่าเพื่อประโยชน์ส่วนตนกับเพื่อประโยชน์ส่วนรวมจ้า ต่อมาคือวินไม่ทันเห็นแก้วจึงเดินชนอย่างแรงในประโยคนี้มีคำว่าจึงเป็นคำเชื่อมประโยคซึ่งจะเชื่อมประโยคที่ว่าวินไม่ทันเห็นแก้วกับเดินชนอย่างแรงจ้า มาดูอีกสักประโยคนะ ถ้าประชาชนอยากให้ประเทศเจริญก็ควรเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าอื่นใด ในประโยคนี้มีคำว่าถ้าก็เป็นคำเชื่อมประโยคซึ่งจะเชื่อมประโยคที่ว่าประชาชนอยากให้ประเทศเจริญกับควรเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าอื่นใด ยกตัวอย่างประโยคให้ดูตั้งหลายประโยคแล้วไหนพิมพ์ลองยกตัวอย่างให้ดูบ้างสิดูสิว่าจะเข้าใจหรือเปล่า ขอคิดก่อนนะ ทั้งหมดหยุดเล่นและหันมาฟังกิ่งพูด ในประโยคนี้มีคำว่าและเป็นคำเชื่อมประโยค ซึ่งจะเชื่อมประโยคที่ว่า ทั้งหมดหยุดเล่นกับหันมาฟังกิ่งพูด ใช่แล้วจะพิมพ์ ถูกต้องเลย พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วจ้ะถ้าอย่างนั้นพิมพ์จะลองยกตัวอย่างให้ดูอีกสักประโยคก็แล้วกัน เธอจะเลือกคนดีมีความสามารถ หรือเลือกคนที่ซื้อเสียง ในประโยคนี้มีคำว่า หรือเป็นคำเชื่อมประโยค ซึ่งจะเชื่อมประโยคที่ว่า เธอจะเลือกคนดีมีความสามารถ กับเลือกคนที่ซื้อเสียงจ้า ใช่แล้วจ้า ขอบคุณปุ๊กมากนะ เราเข้าใจแล้วล่ะ
หมดเวลากันอีกแล้วนะครับน้องๆ ถ้าทำความเข้าใจเรื่องคำเชื่อมก็ไม่ยากนะครับ เอาไว้เรามารู้จักกับเรื่องสารสนเทศกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ